กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องนะครับเครื่องรางของขลังครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับ วันนี้ยามเช้าก็นำพระสวยๆเอามาฝากพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ EP นี้นะครับก็ยังเป็นราคาเดิมครับองค์ละ500บาทนะครับองค์ละ500บาทนะครับ3องค์ 1,000 ครับราคาพิเศษโปรโมชั่นนะครับคืนกำไรให้ลูกค้านะครับจะหาพระมาลงเรื่อยๆนะครับองค์ละ500ยาวไปถึงสิ้นเดือนเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับ องค์แรกชิ้นแรกนะครับผมเป็นพระชินราชใบเสมานะครับเนื้อชินเงินครับกุวัดใหญ่พิษณุโลกครับผมองค์ที่1ครับองค์ที่1ครับเนื้อชินเงินหลังลายผ้าสวยๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่1ครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่2ครับ องค์ที่2นะครับเป็นเขี้ยวแกะเสือครับพร้อมกรอบพร้อมห้อยแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่2ครับผม500บาท ต่อไปนะครับองค์ที่3ครับผม องค์ที่3นะครับเป็นรูปหลวงพ่อปานครับด้านหลังมีเขี้ยวด้วยนะครับผม500บาทครับองค์ที่3นะครับต่อไปองค์ที่4ครับ องค์ที่4นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะครับ องค์ที่4นะครับผมขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่5ครับผมต่อไปองค์ที่5ครับหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ครับองค์ที่5ครับ ต่อไปรายการต่อไปองค์ที่6นะครับรายการต่อไปองค์ที่6ครับ นี่ครับองค์ที่6นะครับหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ครับ รายการต่อไปนะครับองค์ที่7ครับองค์ที่7เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่7นะครับผม อันนี้องค์ที่7นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับอันนี้องค์ที่8ครับอันนี้องค์ที่8ครับผม รายการต่อไปนะครับองค์ที่9ครับหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ครุฑครับองค์ที่9ครับขี่หนุมานนะครับอันนี้องค์ที่9ครับผม รายการต่อไปนะครับองค์ที่10ครับองค์ที่10นะครับ พิมพ์ขี่ไก่ครับสวยๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่10ครับ ต่อไปนะครับต่อไปองค์ที่11ครับ องค์ที่11นะครับนี่ครับ หลวงพ่อปานนะครับองค์ที่11ครับผมผงอุดยังอยู่ทุกองค์นะครับต่อไปองค์ที่12ครับ องค์ที่12นะครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับหลังปั๊มตาเจดีแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่12ครับ ต่อไปองค์ที่13ครับนี่องค์นี้สวยนะครับ องค์นี้สวยนะครับองค์ที่13ครับผม พระสมเด็จนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่14ครับองค์ที่14นะครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับหลังปั๊มเจดีครับองค์ที่14นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับต่อไปองค์ที่15นะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนศาลาครับผมองค์ที่15ครับ ต่อไปองค์ที่16ครับ องค์ที่16นะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับองค์ที่16ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่17ครับเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับ อันนี้องค์ที่17ครับผม นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับองค์ที่17นะครับ ต่อไปองค์ที่18ครับเป็นพระผงวัดปากน้ำนะครับองค์ที่18นะครับ รายการต่อไปองค์ที่19ครับมาต่อไปองค์ที่19นะครับ เป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับผมองค์ที่19ครับ รายการต่อไปนะครับองค์ที่20ครับ องค์ที่20นะครับเป็นกลักไม้ขีดหลวงปู่ทวดครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับองค์ที่20นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่21ครับผมเป็นพระปิดตานะครับไม้แกะนะครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนครับองค์ที่21นะครับ ต่อไปองค์ที่22ครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับองค์ที่22ครับ ต่อไปองค์ที่23นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับองค์ที่23นะครับขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับต่อไปองค์ที่24ครับองค์ที่24ครับเป็นชินราชอินโดจีนครับองค์ที่24ครับ รายการต่อไปองค์ที่25ครับผมเป็นพระยอดธงบุทองนะครับองค์ที่25ครับ รายการต่อไปองค์ที่26ครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดครับองค์ที่26ครับ ต่อไปองค์ที่27ครับ องค์ที่27ครับพระร่วงหลังรางปืนนะครับองค์ที่27นะครับ สวยๆเลยนะครับปิดทองสวยๆเลยนะครับ รายการต่อไปองค์ที่28ครับ องค์ที่28ครับชินราชอินโดจีนครับ องค์ที่28นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่29ครับผม เป็นสิงห์หลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อตะกั่วครับองค์ที่29ครับ รายการต่อไปนะครับองค์ที่30ครับเป็นสมเด็จองค์ปฐมนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ องค์ที่30นะครับผม ต่อไปองค์ที่31ครับ31นะครับ31ครับ ต่อไปองค์ที่32นะครับเป็นปลอดคอนะครับ องค์ที่32ครับ รายการต่อไปองค์ที่33ครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับ33ครับผม รายการต่อไปองค์ที่34ครับ34ครับ รายการต่อไปองค์ที่35ครับ เป็นตะกรุดหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ35ครับ ต่อไปองค์ที่36ครับ36ครับเป็นตะกรุดพิสมรครับ นะครับ36นะครับต่อไปองค์ที่37ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามครับ องค์ที่37ครับเนื้อฝาบาทครับ ต่อไปองค์ที่38ครับเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับ องค์ที่38ครับเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปองค์ที่39ครับองค์ที่39ครับ นี่ครับผมองค์ที่39นะครับ ต่อไปองค์ที่40ครับต่อไปองค์ที่40นะครับ องค์ที่40นะครับผม สวยๆเลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับต่อไปองค์ที่
ห้า
41ครับ ต่อไปองค์ที่
ห้า
41นะครับผมอันนี้องค์ที่ 41ครับ
ห้า ห้า เดม
ต่อไปนะครับองค์ที่42ครับองค์ที่42ครับพระปิตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ครับองค์ที่42ครับ ต่อไปองค์ที่43ครับ43นะครับตะกรุดพิสมรครับองค์ที่43ครับ รายการต่อไปองค์ที่44ครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับเนื้อกระไหลทองครับ องค์ที่44นะครับ ต่อไปองค์ที่45ครับนะองค์ที่45หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผม45ครับ ต่อไปองค์ที่46ครับเหรียญหลวงพ่อกันครับเลี่ยมเลนสวยงามเลยนะครับ องค์ที่46ครับ รายการต่อไปองค์ที่47ครับ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับองค์ที่47นะครับ ต่อไปองค์ที่48นะครับเหรียญหลวงพ่อกันครับผมองค์ที่48ครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่49ครับหลวงพ่อปานครับผม ลงรักปิดทองเก่าๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่49นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่50ครับเหรียญหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับ องค์ที่50นะครับผม ต่อไปนะครับ51ครับพระปิดตานะครับ หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ครับ องค์ที่51ครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่52ครับ52ครับ นี่ครับองค์ที่52ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่53ครับผม53นะครับสวยๆเลยนะครับองค์ที่53ครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปองค์ที่54ครับพระปิดตาเมฆสิทธิ์เมฆพัฒน์ครับองค์ที่54ครับ ต่อไปองค์ที่55ครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับองค์ที่55ครับผม2482นะครับต่อไปองค์ที่56ครับเหรียญพ่อกวยครับสภาพใช้หน่อยครับ องค์ที่56ครับ รายการต่อไปนะครับองค์ที่57ครับนี่ฮะหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับองค์ที่57ครับกระไหลทองครับ ต่อไปองค์ที่58ครับหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วครับผม อันนี้องค์ที่58นะครับ รายการต่อไปนะครับองค์ที่59ครับผม องค์ที่59ครับ รายการต่อไปนะครับองค์ที่60ครับองค์ที่60อันนี้องค์ที่60นะครับ รายการต่อไปองค์ที่61ครับ หลวงปู่สุขนะครับเนื้อตะกั่วครับ61ครับ ต่อไปองค์ที่62ครับ อันนี้ต่อไปองค์ที่62นะครับ องค์ที่63ครับผมองค์ที่63ครับ นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับต่อไปองค์ที่64ครับ องค์ที่64นะครับ รายการต่อไปนะครับองค์ที่65ครับ องค์ที่65นะครับหลวงพ่อเงินนะครับลงรักเก่าครับ ต่อไปนะครับองค์ที่66ครับ หลวงปู่ทวดกากไม้ขีดนะครับองค์ที่66ครับ รายการต่อไปนะครับองค์ที่67ครับวันนี้องค์ที่67ครับ องค์ที่67นะครับ รายการต่อไปนะครับองค์ที่68ครับผม วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับองค์ที่68ครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่69ครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ องค์ที่69ครับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ รายการต่อไปนะครับองค์ที่70ครับเป็นพระลีลาครับองค์ที่70ครับ อันนี้องค์ที่70นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่71นะครับองค์ที่71นะครับ องค์ที่71ครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่72ครับเป็นพระตุ้มกอครับ องค์ที่72ครับ รายการต่อไปนะครับ องค์ที่73ครับ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ อันนี้องค์ที่73ครับผม ต่อไปองค์ที่74ครับ ต่อไปองค์ที่74ครับ สวยๆเลยนะครับ องค์ที่74ครับ ต่อไปองค์ที่75ครับ องค์ที่75ครับผม อันนี้องค์ที่75พระ ผงสุพรรณนะครับลงรักองค์ที่75ครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่76ครับผม องค์ที่76ครับนี่ฮะสวยๆเลยนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์ที่77ครับ องค์ที่77ครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ อันนี้องค์ที่77ครับผม รายการต่อไปนะครับ องค์ที่78ครับ องค์ที่78ครับ องค์ที่78นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กุมารทองเมืองพะเยาด้วยนะครับผมขอบคุณครับ